สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดู MU-X สีเทากันครับกับชุดแต่ง Freeform นะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่าย รวมๆรอบคันให้ดูนะครับ ว่าลักษณะชุดแต่งออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ปกติ ถ่ายไปแล้วหลายสีนะครับ วันนี้ มีสีเทา ซึ่งยังไม่เคยถ่าย อันนี้มาถ่ายรวมๆให้ดูรอบคันกันครับ ว่าสีเทาถ้าแต่งชุด Freeform แล้วจะออกมาแบบไหนนะครับ อันนี้ลงสาขาสำนักงานใหญ่นะครับ ออกที่สาขาสำนักงานใหญ่ กับชุดแต่ง ตัวนี้นะครับ มีสเกิร์ตด้านหลังนะครับ พร้อมสติกเกอร์ชุดโครเมียม Redefine มีท่อหลอกพร้อมสีท่อ แล้วก็มีสติกเกอร์ MU-X ด้านหลัง ที่จุด ท้ายนะครับ แล้วก็เสริมด้วยชุด ด้านบนตรงนี้นะครับ ยาวมา ก็ด้านบนที่เป็นชุดแต่งก็เป็นครีบฉลามนะครับเสาอากาศเป็นครีบฉลาม ไฟด้านหลังก็จะเป็นไฟสีกลมดำนะครับ ก็ กันสาดบนผิวกระจก สเกิร์ตด้านข้าง ล้อเดิมๆนะครับ ล้อหน้าล้อหลังครับ ตัวนี้เป็น ขับเคลื่อนธรรมดานะครับ ยังไม่เป็นโฟร์วินนะครับ ก็เป็น เกรดอัลติเมทนะครับ ล้อก็จะขัดเงานะครับล้อแม็กขนาด 20 นิ้วนะครับ เต็มๆจัดแต่ง ล้างพร้อมออกกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ให้ดูคร่าวๆนะครับ ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นก็ ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ได้รีวิวรายละเอียดไปแล้วนะครับ ส่วนอันนี้มาแต่ง เป็นเกรดสีเทา ตัวใหม่ที่ยังไม่ถ่ายครับ ก็เลยถ่ายให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆเผื่อคุณลูกค้า ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ในการ แต่งถ้าสีเทาจะแต่งแล้วจะออกมาในลักษณะไหนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ